الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون إخوة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. صدق الله العظيم ورسوله الكريم. อัลฮัมดุลิลลาห์ ขอชุกรต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮ์ทรงเตาฟีกและฮิดายะห์ ให้พวกเรามาสู่ภารกิจที่สำคัญยิ่งในรอบสัปดาห์ ก็คือการละหมาดวันศุกร์ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาพบกับพี่น้องชาวบ้านเจ้าขรัวเป็นครั้งแรก เดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ต เพื่อมาเยี่ยมเยียนพี่น้อง วันนี้มาแล้วอย่าให้เสียเที่ยว ถือโอกาสนาซีฮะห์ ตักเตือนกันระหว่างฉันพี่น้อง ภูเก็ตกับพังงา เชื่อมต่อกันด้วยสะพานสารสิน เลยผ่านมาฝั่งนี้ก็ภูเก็ตนะครับ เลยมาฝั่งนี้ก็เป็นพังงา เป็นบ้านพี่เมืองน้องก็ว่าได้นะครับ มิตรภาพที่ไร้พรมแดน ครั้งแรกที่ได้มาเยือนณสถานที่แห่งนี้ รู้สึกอบอุ่น ด้วยกับการต้อนรับของพี่น้อง พี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ วันศุกร์ เป็นวันที่สำคัญ ในรอบสัปดาห์ ซึ่งเราก็รู้กันแล้วว่ามันเป็น ไซยิดุนอัยยาม ปังฮูลูเป็นนายหัว เป็นนายของบรรดาวันทั้งหมด นั่นคือวันศุกร์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงบัญญัติบัญชาชาย การละหมาดที่ให้พวกเราบรรดามุสลิมีนนั้น มารวมตัวกันซึ่งเป็นอัตลักษณ์แห่งอิสลาม ก็มารวมตัวกันในวันศุกร์ เพื่อประกาศให้ชาวโลกหรือว่าผู้ที่ไม่หวังดีต่อ มุสลิมที่นับถือศาสนาอิสลามให้รับรู้ว่า มุสลิมของเรานั้นสามารถที่จะรวมตัวกันได้ พี่น้องครับนี่คือวันศุกร์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดำรัสในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูอิซานูดียะลิศศอลาติมิยอมินจุมุอะห์ อายะนี้พี่น้องได้ยินบ่อยครับ เป็นอายะที่อัลลอฮ์ทรงบัญชาชาย ให้เรา ละหมาดวันศุกร์ โอบรรดาผู้ที่อีมานทั้งหลาย อัลลอฮ์บอกพวกเราบอกพวกที่มีอีมานทั้งหลายว่า เมื่อเสียงเรียกร้อง สำหรับการละหมาดวันศุกร์ เราได้ยินเสียงเรียกร้อง ไปสู่การละหมาดวันศุกร์ ดังนั้น ท่านจงไปสู่การรำลึกถึงอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ตะอาลานั้นว่าชีวิตให้เรา ได้พบกับวันที่มีเกียรติ ได้พบกับวันที่มีบารอกาตได้พบกับวันที่เรา มีโอกาสได้มารวมตัวกันเพื่อทำการละหมาดวันศุกร์ขอบคุณอัลลอฮ์ ดังนั้นท่านจงไปสู่การรำลึกถึงอัลลอฮ์ คำว่ารำลึกถึงอัลลอฮ์ในที่นี้นั้น นักวิชาการได้ให้ความหมายว่า ให้เรารีบเร่งมาสู่การนั่งฟังคุตบะห์ พี่น้องครับ หลายสถานที่แม้แต่หมู่บ้านผมเองมันเที่ยวเวียนคอม ไปข้าว เที่ยวอยู่ตามศาลาเรวุฒบ้าง จะเดินเวียนห้องน้ำบ้างพี่น้องครับเดินให้ชาเขาบ้าง ถ้าให้เขาอ่านคุตบะห์เสร็จก่อน ถึงจะมาปรากฏตัว อันนี้บ้านผมเป็นพันนี้นะแต่ที่นี่ไม่มีอัลฮัมดุลิลละห์ผู้นำที่นี่รู้ศาสนาผู้ตามที่นี่ตามผู้นำปฏิบัติตามผู้นำถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์ พี่น้องครับ ให้รีบไปสู่การนั่งฟังคุตบะห์และการสมัยังวันศุกร์ นี่คือการที่เราไปสู่การรำลึกอัลลอฮ์ อย่าแช่อย่าชา พี่น้องครับ และท่านจงละ จากการสื่อค่าย ท่านพี่น้อง คำว่าละจากการสื่อค่าย ในขณะที่คอเตบ ขึ้นสู่มิมบัร ในการทำหน้าที่คุตบะห์ ในขณะนั้น การสื่อค่ายถือว่าฮารัม ฮารัม ถือว่าบาปแล้ว บาปกับใครล่ะพี่น้อง บาปกับผู้ที่วาญิบบนตัวเขา ซอยุมอาจไปทำการละหมาดวันศุกร์ นั่น เช่นเขาขึ้นกุตบะห์แล้ว เราแวะซื้อบุหรี่สักซอง เจตนานี้ แวะซื้อชาเย็นสักแก้ว การซื้อค่าย ซอ เราให้ต่างเขาเขาให้น้ำเรา แต่ในขณะนั้นถือว่าบาป พี่น้องครับ บาปที่เรานั้น ละเลยการมาฟังคุตบะห์ ละเลยคำสั่งของอัลลอฮ์ให้ละจากการซื้อค่าย ซื้อค่ายซอ ให้ต่างเขาเอาของมาแต่บาป ซื้อค่ายในเวลานั้นบาปเป็นช่วงเวลาที่บาปแล้ว นั่นพี่น้อง ใครละใครแล้วไม่บาป เป็นหน้าที่ของซี่ภรรยาเลย วันศุกร์ ไม่บัญญัติกำหนด ตกหนัก บนภรรยาบนผู้หญิง ให้มันทำหน้าที่ไป เราผู้ชาย ที่บรรลุศาสนภาวะ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย นะครับไม่มีอุปสรรคไม่อยู่ในการเดินทาง เป็นผู้ที่เป็นอิสระชนไม่ตกเป็นทาสของใครมาสู่การละหมาดวันศุกร์ มาทำหน้าที่ของบ่าวที่มีต่ออัลลอฮ์ พี่น้องที่รักครับ ดังนั้น คำที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สอนเรา อัดดีนุน นาซีฮะ ศาสนานั้นคือการตักเตือน เตือนกันไปเตือนกันมา เราเตือนเขาเขาเตือนเรา เราผิดพลาดกันได้ โตอิหมัมก็ผิดได้โตกอเตบก็ผิดได้โตบิลานก็ผิดได้กรรมการก็ผิดได้ ผิดได้ทั้งหมด ศาสนาคือการตักเตือนนบีบอกไว้ชัดเลย นะครับ บางสายรายงานนบีย้ำถึง3ครั้ง นะครับย้ำถึง3ครั้งว่าแท้จริงศาสนาคือการตักเตือน แท้จริงศาสนาคือการตักเตือน แต่สังคมปัจจุบันพี่น้องครับ บางคนก็ยอมให้เตือน บางคน ก็เตือนไม่ได้ อย่างเหมือนกันพี่น้องนะ วัยรุ่นใจร้อนบางคนว่าเติ้นทำเท้าด้วยเติ้นลาวเติ้นเรา เติ้นเอาเติ้นให้รอตา เติ้นทำตาเอาครอบครัวเติ้นให้รอตา อย่ามัวเรา อย่ามายุ่งเรื่องเราอย่ามาทำเท้าเรามันหน้าที่ผู้นำ หน้าที่อิหมัม หน้าที่ผู้นำศาสนาต้องตักเตือน ถึงแม้ในบางครั้ง ครอบครัวของเขาญาติพี่น้องของเขาอาจจะไม่สมบูรณ์ แต่เขาก็ต้องตักเตือนตักเตือนด้วยหน้าที่ พี่น้องต้องเข้าใจนะ อย่าไปคิดว่าตัวอิหมัมมันทำพอได้มันทำเท้าเตือนแต่กูลูกเองไม่เตือน ลูกเองก็เตือน พี่น้องครับไม่ใช่ไม่เตือนแต่มันอาจจะไม่ตาม เตือนแล้ว นั่นคือศาสนาคือการตักเตือน ถูกสอบสวนหมดพี่น้อง ไม่ใช่สอบสวนเฉพาะผู้นำศาสนาผู้นำในมัสยิด ผู้นำครอบครัว ก็ต้องถูกสอบสวน ถ้าหากว่าเราละเลยหน้าที่ ที่มีต่อผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครองดูแล ไม่ใช่พรนะพี่น้องบางคนสัตว์ในตัวอิหมัมต่างเพ อะไรกับตัวอิหมัมอะไรกับตัวกอเตบอะไรกับตัวบิลาน ไม่เข้าใจ เด็กมาอยู่กันไม่นิกา บาปบนหัวตัวอิหมัมแต่พ่อแม่มาอยู่บาย บาปใครก่อนนะพี่น้อง บาปพ่อแม่มันก่อน พ่อแม่ต้องมาบอกตัวอิหมัมเป็นหูเป็นตาตัวอิหมัม แต่นี่ โยนความผิด ให้ตัวอิหมัมให้ผู้นำศาสนาเป็นปันนี้พี่น้องสังคม นี้ผมบอกพี่น้องว่าบางคนก็ยอมให้เตือน บางคนก็เตือนไม่ได้ ถ้าเตือนแล้วสร้างความชิบไม่ ถ้าเตือนแล้วสร้างความชิบหายอยู่ให้บายรายโดอาดีว่านบีสอนพนีนะ ถ้าเตือนแล้วสร้างความชิบหายนั้น เตือนแล้วมีปัญหา เตือนแล้วมีปากเสียงเตือนแล้วทำลายร่างกายเตือนแล้ว มีปัญหา อยู่ให้บายรายโดอาปันเพื่อพี่น้องฮะดีษก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีบอกว่า มันรออามินกุมมุนการันฟัลยุกัยยิรฮูบิยะดี นี่คำสอนนบี ผู้หนึ่งผู้ใดใครก็ตาม ในพวกเรานี่ เมื่อเห็นความชั่ว เห็นของไม่ดี เห็นของไม่ดีเห็นความชั่ว เห็นคนทำสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามสิ่งที่อัลลอฮ์โกรธ ดังนั้นจงยับยั้งมันด้วยกำลัง ยับยั้งได้ไหมพี่น้องวัยรุ่นสมัยนี้ ถ้ากลัวปากแตก หรือว่ากลัวถูกต่อย หรือว่ากลัวถูกทำร้ายฟาอิลลัมยัสตาเตีย ฟาบิลิซานี่นบีให้ทางออกไปแล้วนี่ ถ้าหากว่าท่านรายถึงความสามารถ เราอ่อนแอเหลือเกินตัวอิหมัมกี่ไปยับยั้งโดยกำลังนบีให้ทางออกว่า ให้ยับยั้งด้วยวาจา ถ้ายับยั้งด้วยกำลังไม่ได้ให้พูดด้วยวาจาแล่งกับมันดีๆนี่อย่าแล่งมันยับยับตะกัวปากีแตกแล่งให้ดีๆแล่งให้สร้างสั้นอย่าทำให้ลูกอย่าไปทำได้ของนี้มันฮารามมันไม่ดีอย่าคุยกันเลยลูกในวันศุกร์ อย่า ชุมนุมกันเลยอย่านั่งกันอยู่มาวันศุกร์แล่งดีๆพี่น้อง แล่งด้วยฮิกมะห์ แล่งด้วยคำสอนจากกุรอานแล่งด้วยคำสอนจากท่านนบีแล่งด้วยความสุขุม แล่งด้วยความนิ่มนวล เห็นไหมพี่น้องนี่นบีสอนนะครับ แต่บางคนเป็นผู้นำก็ทำไม่เป็นแล้วเขาเรียกควานผ้าสากแล้ว ก็บางที่มันส้มเลยที่ปากแตก นะถ้าเราเล่นไม่เป็น ไปถึงบาตายเลย บาตายในวงเลยกำลังเล่นการพนันกันอยู่ไอ้นูกระเพอยู่พอดีตัวมัมมหารัมเปรียข้าว นั่นพี่น้อง มันต้องแหล่สถานการณ์ เอาหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาประยุกต์ใช้กับสังคมในปัจจุบัน พี่น้องนะสถานการณ์แบบนี้เราจะทำแบบไหนที่ให้มัน happy มีความสุขทั้งสอง นั่นพี่น้อง เป็นพันนี้นะครับสังคม นี่นบีให้ทางออก ถ้าเราแลกไม่ได้ ผมบอกแต่เดียวว่าถ้าเตือนแล้วสร้างความชิบหายอยู่ให้บายรายโดอานาบีว่าฟาอิลลัมยัสตาเตีย ฟาบิกอลบิ ยับยั้งด้วยกำลังก็ไม่ได้ พูดด้วยปากก็ไม่ได้โทรไปแจ้งตำรวจก็เดี๋ยวมันรู้แล้ว ให้เรารายโดอาเลยข้อโดอาให้มันยาอัลลอฮ์ ฉันไม่ยอมรับยาอัลลอฮ์แต่ฉันแลกไม่ได้ ฉันไม่ยอมรับยาอัลลอฮ์ความชั่วที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านในบ้านฉันฉันรับไม่ได้แต่ฉันยับยั้งด้วยกำลังไม่ได้ ฉันขอโดอา ขอจากอัลลอฮ์และให้เอาของไม่ดีเหล่านี้ออกจากหมู่บ้านฉันด้วยให้เอาเราะห์มัตความเมตตาจากอัลลอฮ์มา เราปวดร้าวบ้างไหมพี่น้อง เราช่วยกันข้อบางไม้หมู่บ้านของเราให้พ้นจากบาลา ให้ดึงเราะห์มัตจากอัลลอฮ์ลงมานั้น สังคมปัจจุบันไม่ใช่เรื่องของกู ลูกมึงก็ลูกมึงลูกกูก็ลูกกูไป มันอยู่กับพันนี้พี่น้องครับขาดการตักเตือน ขาดการปฏิบัติตามนโยบายของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนหมู่บ้านนั้นขาดความบารอกัตในท้ายที่สุด พี่น้องครับ นี่ผมเอาเรื่องจริงในสังคมสะท้อนให้กับพี่น้องในมัสยิดบ้านเจ้าขรัว ให้ได้รับฟังคำนาซีฮะห์ไปพร้อมๆกัน พี่น้องครับคงจะใช้เวลาไม่นานเลยนะครับ นะ ข้ออ่านหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเตือนคนที่บอกว่า มึงอย่ามาเตือนกู มึงอย่ามาเตือนกู มึงเอาตัวให้ดีก่อน มึงเอาตัวให้ดีก่อนเอาครอบครัวมึงให้ดีก่อน มึงมายั่งให้ขอบเสียก่อนต่อมึงมาทำเท้าเผือน ดูแลลูกให้ดีเสียก่อนอัลลอฮ์บอกจริงนะพี่น้อง ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูกูอังฟุซะกุม โอบรรดาผู้ที่อีมาน จงปกป้องตัวท่านเอง ตัวเองแหละก่อนเขาว่าแลบาดันเองก่อน นะ ถ้าเราเองยังไม่ดีพร้อมไปเตือนชาวบ้าน ไม่ต้องคิดเลยเตือนคนในครอบครัวมันก็ไม่ให้ราคาเลยมันก็เลยไม่ซากเกลือเลย พี่น้องครับ โอบรรดาผู้ที่อีมานท่านจง เตือนตัวท่านเองปกป้องตัวท่านเอง ปกป้องคนที่อยู่ในครอบครัว ให้พ้นจากไฟนรก นี่อัลลอฮ์สั่งพนี อัลลอฮ์สั่งพนี แต่บางคนไม่รับคำตักเตือน มันก็ร้อยเหมือนกัน นั่นคนไม่รับคำตักเตือน คนที่มันไม่รับคำตักเตือนพี่น้องครับ มีเหมือนกันในสังคม เตือนไม่ได้ บอกไม่ได้ เพราะมันมี คุณลักษณะที่ไม่ดีอยู่ในตัวของมัน เขาเรียกว่าอุยุบภาษาอาหรับ การลำพองตน การสำคัญตัวเองผิด มึงเตือนกูเพื่อกูรวยกว่ามึงโดไปถึงไปเรื่องรวยกว่าเรา มึงเตือนกูเพื่อกูมียศถาบรรดาศักดิ์สูงกว่ามึง กูมียศถาบรรดาศักดิ์กูมีเงินทองมีทรัพย์สินมีบริวารมีทุกอย่างเขาเรียกว่าอุยุบสำคัญตัวเองผิด เขาไม่การที่เขาเตือนเขาไม่ได้เล็งว่าเราจะรวยหรือจน นะครับมียศถาบรรดาศักดิ์หรือไม่เขาเตือนด้วยความรัก เตือนด้วยคำสั่งรอซูล ไม่ใช่เลือกเตือนในคนจนด้วยคนรวยไม่ห้ามเตือนในกับพิษลาว พี่น้องครับ นั่นคือคนที่เตือนไม่ได้เขาเรียกว่าสำคัญตนเองผิดคิดว่าตัวเองนั้น ต้องดีที่สุดต้องรู้ที่สุดชะงนกับตัวเอง คำว่าอูยุบพี่น้องครับมันเป็นต้นตอที่จะนำไปสู่ความผิด นั่นคือการลำพองตน เมื่อเราลำพองตนแล้วอยู่ในใจของเราแล้วไม่แรงออกมาคำว่าอูยุบนี้คิดว่าตัวเองดีกว่าเขา ยิง พี่น้องครับ หลังจากนั้นเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ ไปเปรียบกับคนอื่นกูดีกว่ามัน ไปขย่มคนอื่นไอ้นั่นเขาเรียกตะกับบรจองห้อง แต่มันมาจากอูยุบก่อน ลำพองตนก่อนอูยุบนำไปสู่ตะกับบร ตะกับบรยิงจองห้องพูดออกมาเปรียบออกมา พี่น้องครับ หลังจากนั้นอยากให้คนอื่นรู้ว่าเราทำอาไม้นั่นอาไม้นี่เราทำดีสังคมนั่นสังคมนี้อยากให้เขารู้ เราบริจาคแค่นั้นบริจาคแค่นี้ ไอ้นั่นเขาเรียกว่าริยะโออวดเหล่าเห็นไหม นั่นข้องไม่เข้าย่าทางเพพี่น้อง ข้องไม่เข้าเรื่องทางเพ เริ่มจากอูยุบสุดท้ายเลยพี่น้องครับอยากมีชื่อเสียงในสังคมให้คนชมรักดุนยายอมรับในคำชื่นชมของคนอื่นได้แรงออกเวลาเขาย่อไอ้นั่นข้อเรียกซุมอะหลาวนั่นข้อไม่ดีทางเพ พี่น้องครับ นั่นคือสภาพการที่ศาสนาตำหนิ นี่คือคนที่เตือนไม่ได้อันตรายพี่น้องครับ เตือนไม่ได้ว่าไม่ได้บางคนโยน มึงแลตัวเองเสียก่อนต่อเตือนกูท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หะดีษนี้พี่น้องครับ นาซาอี ในซูนันกุบรอ จากท่านอับดุลลอฮ์อิบนีมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอล ได้กล่าว กอลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงวจนะว่าอินนา อับฆอดัลกะลามิอิลัลลอฮ์ แท้จริงคำพูดที่อัลลอฮ์เกลียดมากที่สุด คำพูดที่อัลลอฮ์เกลียดมากที่สุด ไอยะกูลรอยุลุลิรรอยุลี อิตตะกิลลาห์ การที่ชายคนหนึ่งพูด เตือนคนชายอีกคนหนึ่งว่าจงเกรงกลัวอัลลอฮ์ คนหนึ่งเตือนคนหนึ่งว่ายำเกรงอัลลอฮ์นะอย่าทำนะจงยำเกรงอัลลอฮ์อย่าทำนะสิ่งนี้ฮารามนะสิ่งนี้ไม่สมควรนะชายคนหนึ่งเตือนชายคนหนึ่งว่าอิตตะกุลลอฮ์จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ฟายากูลูแล้วคนที่ถูกเตือนตอบว่าอะไลกานัฟซักหรือว่าอะไลกาบินัฟซัก นะครับ ตอบว่าเพื่อ มึงอย่ายุ่งเรื่องกู อย่างไม่สังคมอ่ะนี่อย่างไม่พี่น้อง มึงอย่ามายุ่งเรื่องกูมึงเอาตัวให้รอดตา คนส่วนปนียัง โปรดรับรู้ไว้ว่า ถ้าเขาเตือนด้วยความอิคลาส ความบริสุทธิ์ใจถ้าเขาเตือนในหน้าที่ผู้นำ อย่าส่วนมานะพี่น้อง อย่าส่วนว่าอย่ามายุ่งกับกูนะ การส่วนแบบนี้นบีบอกว่าอัลลอฮ์เกลียดอย่างแรง เขาเรียกว่าอยู่ไม่รู้ทวันเลย พี่น้องนะ เรื่องภาษาบ้านเรา นี่คือคำย้ำเตือนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับ วันนี้ก็ คุตบะห์ ครั้งแรกที่มัสยิดบ้านเจ้าขรัวเสียงดังสักนิดพี่น้องนะเพราะมันไม่มีไมค์ โดยมันไม่ได้เสียมารยาทว่าตาเพิดเสียงดังคนแค่นี้ชอบเสียงเบาๆแต่ผมกลัวพี่น้องไม่ได้ยิน มันมีผลต่อการซ้อวันศุกร์ด้วยพี่น้องนะต้องให้พี่น้องได้ยินทั่วเลยวันศุกร์นะนี่หลักการของมัน นะดังนั้นพี่น้องครับ ทุกสิ่งที่ ได้นาซีฮะห์พี่น้องไปที่เป็นสิ่งที่ดีที่มาจากอัลลอฮ์และรอซูลให้พี่น้องน้อมรับ สิ่งใดที่พี่น้องฟังแล้วมันไม่เข้าถา มันไม่ค่อยเข้าย่าโดยมั่มแรงโดยนับสู้บางแรงดังเกินไปบางพี่น้องอย่าได้ถือสา พี่น้องนะนี่คือความบกพร่องของมนุษย์คนหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะหนีจากมันได้มนุษย์เราย่อมมีความบกพร่อง ไม่มีใครดีเพราะทุกเรื่อง นะครับก็ขอให้พี่น้อง ชาวบ้านเจ้าขรัวนะครับมีความสุข นะในวันอีดประจำสัปดาห์ก็คือวันศุกร์ขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้พี่น้องได้รับความสำเร็จ ได้รับรอห์มัตความเมตตาจากอัลลอฮ์ทุกๆคนนะครับอามีนยาร็อบบัลอาลามีน อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วัลอัศริอินนัลอินซานะลฟีคุสรอิลลัลลซีนาอามานูวะอะมิลุศศอลิฮาตวะตะวาศอบิลฮักวะตะวาศอบิศศอบรบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม